สวัสดีเด้อพี่น้อง <coughs> เอฟซีสุผู้สุคนผู้ติดตาม รัฐบาล มาต่องวดแล้วพี่น้อง รัฐบาลงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนกะเข้าตัวกลับแล้วพี่น้อง 89 เป็น 89 เป็น 98 เนาะพี่น้องเนาะ คือว่าบนออก 889 กับ 87 ล่าง เลขของปู่กะ เลขแรงวันกะมี 9153 เลขแรงวัน ปู่ก็จับมา 29 50 89 91 93 95 ของวันที่ 1 พฤศจิกายนเนาะพี่น้องเนาะ เด่น 9 ตัวเดียว เด่น 9 ตัวเดียว ก็เข้าวิ่งนั่นล่ะพี่น้อง วิ่งเด่น 9 ตัวเดียวก็เข้า 9 98 เข้า 9 เลยพี่น้อง แต่ตัวจับเป็น 89 เลยได้ตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ เก่งอยู่ดีพี่น้อง เข้าตัวกลับ เข้าตัววิ่งพร้อม ผู้ใดเซียนวิ่งเซียนแล่นกะได้มีทรัพย์มีสินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่แฮ่งบ่มีคนเบิ่งหลายคนนี่พี่น้อง จักเป็นจังใด ผู้กะงงๆ คือกันนั่นละ แล้วก็มาจับสองตัว 029 093 950 เขาวิ่ง เด่นเขาวิ่งตัวเดียวพี่น้อง เขาวิ่ง 9 กับเขาจับคู่ตัวสำรอง 89 เป็น 98 เนาะพี่น้องเนาะ วันที่นั่นที่ผ่านมา วันที่ 1 ที่ผ่านมา บัดนี้มาเบิ่งของวันที่ 16 เด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นตัวใด วันที่ 1 ที่ผ่านมาก็เห็นหน้าจอก็มีอยู่ 11 คนพี่น้อง ก็สิ 11 ผู้เบิ่งนั่นล่ะเป็นผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ 11 คนนั่นล่ะ ผู้ใดวิ่ง 9 ก็ได้เลย ผู้ใดจับคู่ไปกลับก็ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เอา บาดนี้ก็มาเบิ่งของวันที่ 16 เลยพี่น้อง เบิ่งหน่อยเบิ่งหลายก็บ่ว่าดอก แล้วแต่พี่น้องสิมา ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็สิเข้ามาเบิ่งเนาะ ผู้บ่มักก็บ่เป็นหยัง ก็บ่มาเบิ่ง เอาเบิ่งวันที่ 16 พี่น้อง บาดนี้ วันที่ 16 ก็เลขแรงวันมาก จับมาให้คือเก่าแล้วพี่น้อง จังจับ มันจับแรงวันก่อน แรงวัน พี่น้องจับเอาเด้อ มาแน่นอนนะแรงวัน สี่ตัวบางเทื่อก็มา ตามเบิ่งมานี่ บ่ทันเอาลงจักเทื่อ บางเทื่อก็มาถึงหมุนสามตัวได้เลยพี่น้อง บางเทื่อก็มาตัวหนึ่ง แต่ว่ามาตัวหนึ่งสองตัวนี่มาแน่นอน เลขแรงวันก็มี 3 เอาตัวแดงๆมาเขียนกันพี่น้อง สีแดงมาเขียนพี่น้องสิบ่เห็น 3 9 4 7 นี่พี่น้องจับเอาเด้อเอาไปจับไปหมุนก็ได้ไปจับใส่ของพี่น้องก็ได้ ไปหมุนไป ใส่ทักษะเจ้าของเอา บาดนี้ก็มา จับคู่ จับคู่ มีสี่ตัวแต่ว่าก็จับตัวอื่นมานำนี่พี่น้องบ่แม่นสิจับเอาตั้งแต่สี่ตัวนี้เด้ จับคู่ 1 4 1 4 1 4 3 9 3 9 3 9แล้วก็ 4 3เลขวิ่งยังเอาไว้ข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ4 3 4 3 7 4 7 9 7 9แล้วก็ 9 1เอาเลขวิ่งจังอยู่ใต้หมู่พุ่นละก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่สุดท้ายก็ได้ดอก เอาวิ่งไว้นี่แล้ววิ่งไว้นี่ วิ่ง วิ่ง3 วิ่ง3ตัวเดียวนี่แหละพี่น้อง วิ่งตัวเดียวเลย3ตัวเดียว3ตัวบ้านนี่3ตัว391 391 391 379 0 9 3จ่อกันเด้อเนาะว่าเป็นหยังดอกของไปของมันอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้เลขวินตัวสำรองพี่น้อง จับให้พี่น้องไปอีกเด้อ นี่ตัวสำรองมันจังเข้ามาจังสี่ ตัวสำรองวิน เลขวินนั่นล่ะพี่น้อง วินตัวสำรองก็มี 1 3 4 7 9นี่ของตัววินเลขวินได้พี่น้องเด้อวินตัวสำรอง พี่น้องเข้าใจเลขวินอยู่ดอกเนาะ นี่สำรองตัววิน นี่ว่ามันนี่เลขวินพี่น้องวิน เลขประจำวันอยู่พุ่น เลขประจำวันอยู่พุ่น วินเขียนไว้กันเนาะ มาเป็นอย่างหรอกเขาบักกัดเขาบักกัด ระแวงหมดมึง บักกัดบักกัด เลขวิน เลขวิ่ง เสียงแมวหน่อยพี่น้อง นี่ก็กลุ่มเลขวินเด้อพี่น้องอยู่ใต้นี่บานนี้ อันนี้เขียนกลุ่มกัน พออยากเข้ามากก็เข้ามากลุ่ม บ่ได้เสียเงินค่ากลุ่มดอกเข้ามาโหลด กลุ่ม 0 9 3 0 9 2 4 3 0 3 5 4 5 ไล่ รอบที่ผ่านมาเบิ่ง 11 คนก็ได้ 11 คนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เขาเบิ่งนั่นล่ะ เบิ่งพันก็สิได้พันอยู่ เพราะว่าเลขมันเข้า วิ่งก็ได้ เข้าตัวกลับพร้อม เอาพี่น้อง บาดนี้สิได้กลมได้เด่นเด้อพี่น้องเด้อ ได้กลมได้เด่น เอาเลขเขียนบ่จบตัวหนึ่ง เขียนข้ามไปตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่งพี่น้อง เขียนตัวนี้ผิด ตัวนี้ตัวหนึ่ง 0 3 9 ได้สี่ชุดเด้อพี่น้องเด้อ สลับกันไว้ บาดนี้ก็สิได้กลมได้เด่นเนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลต่องวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 พี่น้อง เลขแรงวันมี 3 4 3 4 9 7 ของแรงวัน ของวิน จับนอกมาเพิ่มอีกสองตัว มี 1 3 4 7 9 ของวิน จับคู่มี 14 รอง 39 เด่น 43 รอง 74 รอง 79 รอง 91 รอง สามตัวมี 391 379 093 นี่ชุดหนึ่ง ชุดนี้เก่งพี่น้อง ชุดนี้ 039 ชุดเก่งเด้อพี่น้องเด้อ 039 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม แคปหน้าจอไว้ บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อ รอบที่ผ่านมาก็เขาวิ่ง กับ เขาตัวกลับพี่น้อง เอาบาดนี้ทบทวนให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลต่องวด 16 พฤศจิกายน 2568 เลขแรงวันมี 3 4 9 7 จับคู่ 14 รอง 39 เด่น 43 รอง 74 เด่น 79 รอง 91 รอง สามตัวก็ 391 รอง 379 รอง 093 รอง เลขวิน 13 4 7 9 เลขสามตัวเด่น 039 วิ่งสามตัวเดียวพี่น้อง เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้เฮงๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อ วันที่ 16 พี่น้อง ไปหาจับจ่ายลอตเตอรี่กันพี่น้อง ยังหาได้อยู่ ยังหาทันอยู่ ให้พี่น้องโชคดีโชคดีกันทุกผู้ทุกคน เงินนองทองไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้อง พ้อกันอีกกับพุ้นละ เดือนใหม่วันที่ 1 พฤศจิกา วันที่ 1 ธันวาพุ้นละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี